ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แช่นะมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ เอกสารใช้แค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้น วันนี้นะคะโบมีรถยนต์นะคะ เป็นกระบะทาทานะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจเอาไปทำมาหากินนะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ 0946537356 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ราคานะคะบอกเลยว่ากระชากใจมากนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเงินก้อนนะคะ ลงทุนทำมาหากิน รถกระบะนี่ดาว 30,000ไม่มีแล้วนะคะ 30,000นะคะ ราคานี้นะคะ เก็บงานแล้วนะคะ เช็คสภาพแล้ว ขอกราบกรุณานะคะ คนที่ไม่เข้าใจการทำงานของเรานะคะ รถเก็บงานแล้วทุกอย่างครบนะคะ ไม่ใช่รถตามสภาพนะคะ ราคาก็ถึงออกมาประมาณนี้ค่ะ ใช้เงินออก 30,000นะคะ ผ่อน 4,400 15 งวดค่ะ เลขไมล์180,000นะคะ เครื่อง 2001 ซีซี ตัวนี้เป็นแก๊ส LPG ล้วนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มีหลายคันอีกมากมายนะคะ ลอง ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้จะพาไปชมภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เครื่อง 2001 นะคะ ตัวนี้ ภายในสวยเบาะเดิมค่ะ วันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแก๊ส LPG นะคะ เป็นแก๊ส LPG นะ ข้างหลังเนี่ยกว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับที่จะไปเปิด ร้านขายของได้เลยนะคะ บอกเลยรถเราเก็บงานแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวมีรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ 1,000 กิโลรับประกันเครื่องเกียร์ 1,000 กิโลนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าออกไปปุ๊บมีปัญหาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ เปิดซ้ายเปิดขวาได้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังเหมาะสำหรับ ทำค้าขายนะคะ ขนงานต่างๆนะคะ เหมาะสำหรับผู้รับเหมานะคะ งานนี้บอกเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะรถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ ช่อง YouTube อีโบบ้านะคะจะหารถถูกๆนะคะ ถูกไหมไม่ถูกค่ะแต่เราเก็บงานนะคะคุ้มมากท่านไม่ต้องเอาไปเก็บงานแล้วนะคะ มีเงินมาดาวนะคะเอารถไปทำมาหากินได้เลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้โบแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ช่วยกด sub นะคะ ตอนนี้ sub ของโบก็เดินหน้าพอสมควรแล้วเดี๋ยวโบจะหา ข้อมูลเกี่ยวกับรถนะคะ ให้ตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ สมกับการติดตามหน่อยนะคะวันนี้นะคะโบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อีโบบ้า เครื่องดีเกียร์ดีน้ำไม่ดันนะคะ เอาไปขับทำมาหากินได้เลยนะคะรถเช็คเก็บงานแล้วนะคะ เป็นไงคะความกว้างนะคะ ยาวกว่าตัวโบอีกนะคะกว้างมากเลยนะคะข้างบนเหมาะสำหรับการทำมาหากินหรือว่าช่างรับเหมาต่างๆนะคะของเราออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะฝากไว้ด้วยนะคะทาทาxenonนะคะราคา 75,000 นะคะเก็บงานแล้วแบบนี้พร้อมใช้เลยนะคะเปิดให้ผ่อนได้นะคะติดแบล็คลิสต์ผ่อนได้เลยออกรถจ่ายแค่ 30,000 นะคะผ่อน 4,045 เดือนนะคะตัวนี้เป็นปี 2011 นะคะเป็นทาทาเกียร์ธรรมดานะคะระบบแก๊ส LPG นะคะเครื่องเดินเรียบนะคะตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะจะสังเกตว่าเครื่องเดินเรียบนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินแต่โบได้ยินเสียงนะคะสามารถมาลองขับดูได้นะคะ ดูรถนะคะได้ที่สามพรานนครปฐมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 46537356 ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกยอด sub นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้โบนะคะ ได้ สรรสร้างนะคะคลิปใหม่ๆนะคะรถยนต์ที่พร้อมใช้เลยจริงๆนะคะ ติดแบล็คลิสต์ทำสัญญาเป็นชื่อคุณเองได้นะคะ วันนี้โบก็ต้องขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ